ครับกิตติศักดิ์เปรี้ยงโทษครับ วันนี้อยากจะบอกนะครับว่า เออโอเมก้าสามอินคาออยล์นะครับที่เรารู้จักกันมานานนานแล้วนะครับสองปีกว่าแล้วเนาะนะครับมันมีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพเรื่องอะไรบ้างนะเรามาชมคลิปนี้กันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอนะครับ มหัศจรรย์ดาวบนดินอินคาออยล์นะครับ มีทั้งแบบน้ำและแบบ softgel นะครับ เรามาดูเลยว่า ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้มันดีต่อเราแบบไหนบ้างนะ อยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับว่าอินคาออยล์ไม่ใช่ยา ไม่ใช่อาหารเสริมครับ แต่เป็นอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นอาหารประเภทไขมันไม่อิ่มตัวนะ เป็นไขมันดีนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายทุกคนเลย แล้วถูกต้องตามหลักโภชนาการด้วย มีโอเมก้าสามสูงถึง สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถทำให้ทุกคน มีสุขภาพดีตั้งแต่เซลล์เลยทีเดียว เรามาดูครับว่าพืชชนิดนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้าง นะครับ ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ น้ำมัน โอเมก้าสามอินคาออยล์ผมเรียกแบบนี้นะครับเนาะไขมันในเลือดสูงนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเรื่องนี้สำคัญมากเลย ไขมันในเส้นเลือด ไขมันจะเกาะผนังหลอดเลือดใช่ไหมนะครับ เมื่อไขมัน เกาะผนังหลอดเลือดก็จะทำให้เส้นเลือดนั้นตีบลงตีบลงตีบลง ก็จะเป็นโรคอะไรครับ ความดันนะครับ โรคต่างๆนี่ตามมาเลย ไขข้อไขกระดูกความดัน เพราะอะไรครับ เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายมากเลยนะครับ แต่อินคาออยล์เราช่วยได้จริงๆนะครับ ปวดข้อมือนิ้วชาเป็นสัญญาณนะครับ ที่เป็นพังผืดกับเส้นประสาทเลยนะ นะครับ ใครมองข้ามนี่อันตรายมากเลยนะ เรื่องปวดข้อมือหรือ ข้อเข่าปวดเข่าเนี่ยนะครับ เป็นกันเยอะเรานึกว่าอายุมากแล้วก็จะเป็นกันนะครับจำเป็นต้องเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ ลองมาดูแลก่อนนะครับ เพราะอาการเสื่อมนี่เกิดจาก โอเมก้าสามมันหมดไปนะนะครับโอเมก้าสามเป็นสิ่งที่จำเป็นพอมันทยอยหมดไปก็จะเกิดโรคเสื่อมตามมานั่นเองนะครับ ข้อเข่าไขข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอันตรายมากนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่สูงวัยนะครับ ถ้ามาทานโอเมก้าอินคาออยล์นะ รับรองได้เลยนะครับ ว่าจะสุขภาพดีและดีขึ้นผมเป็นตัวอย่างแล้วครับว่า อ่าดีมากๆเลยเรื่องปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะครับนะ นะครับ นี่ก็เป็นอาการข้อเข่าเสื่อมนะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าอย่ามองข้ามเลยนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจครับโรคหัวใจนี่ก็สำคัญนะ เพราะว่าถ้าหลอดเลือดตีบตันนะครับ ไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะครับ เกิดอาการตีบตันหรือแตกอันตรายนะครับ ต่อโรคหัวใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ช่วยการทำงานในกระเพาะอาหาร โอ้โห โดยเฉพาะแบบ softgel เลยนะครับ การทำงานในกระเพาะอาหารนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เป็นโรคกระเพาะนะทานได้เลยครับทานได้เลยนะครับช่วยได้ดีมากๆสำคัญมากๆเลยครับนี่คือเรื่องสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องสมองครับ เขาเป็นไขมันที่มีความจำเป็นในการพัฒนาสมองครับเออแล้วก็ ป้องกันโรคความจำเสื่อมด้วยนะสำคัญเลยถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆเนี่ยพัฒนาการของเด็กจะดีมากๆแต่ถ้า ผู้สูงวัยก็อาจจะช่วยในการแก้ไขปัญหาความจำเสื่อมอัลไซเมอร์นั่นเองนะครับนะนะครับแล้วก็ถ้าตื่นนอนรู้สึกเพลียนะครับผมเคยเป็นแล้วพอทานเข้าไปแค่สามวันเท่านั้นนะนอนหลับดีหลับลึกตื่นมาสดชื่นสบายจริงๆอ่าลองดูใครนอนไม่หลับนะต้องทดลองดูนะครับอินคาโอเมก้าออยล์นะครับเนาะสายตาเกิดกับผมแล้วนะครับเรื่องของสายตานั้นจำเป็นมากๆเลยนะครับถ้าขาดโอเมก้าสามเนี่ยสายตาเราจะเสื่อมนะครับผมเคยเป็นวุ้นตาเสื่อมนะนะครับเป็นจอประสาทตาเสื่อมนั่นแหละนะครับตอนนี้ไม่มีอาการเหล่านั้นแล้วนะครับอยากจะบอกแบบนี้เลยอันนี้โรคเกาต์นะครับโอ้ผมก็เหมือนกับมาเป็นหลายโรคเนาะตั้งแต่ข้อเข่า ไขข้อข้อมือ ออฟฟิศซินโดรมตรงข้อมือนะเราใช้เมาส์ในการทำงานกับคอมพิวเตอร์ปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับเพราะว่าทำงานหนักทำกระถางอ่างปูนและที่สำคัญเป็นเกาต์มากว่าสิบปีครับตอนนี้ ตรวจแล้วนะครับคุณหมอยืนยันชัดเจนครับจากกรดยูริกสิบสองเหลือ หกจุดห้า เท่านั้นเองนะครับนี่คือโรคเกาต์นะใช้ได้จริงๆนะครับใครปวดเกาต์ก็ต้องมาลองดูเลยนะครับ อันนี้ก็เรื่องของเบาหวานนะครับเนาะสิ่งจำเป็นเลยนะครับเมื่ออ่าเส้นเลือดหนืดเนาะนั่นแหละคืออาการของเบาหวานเนาะเราสามารถดูแลด้วยได้ด้วยโอเมก้าอินคาออยล์นะเราสามารถควบคุมน้ำตาลในเส้นเลือดได้ไงนะครับมันถึงช่วยลดเบาหวานได้นะครับขอโทษที่เบาหวานแบบเปื่อยนะใครที่เป็นเบาหวานที่จะตัดนิ้วนะครับนิ้วเป็นแผลแล้วเปื่อยไม่ยอมหายสักทีนะมีตัวอย่างนะครับพี่ฮึกเหิมเนี่ยเป็นตัวอย่างของโรคเบาหวานเลยนะครับที่ถูกตัดเท้าแล้วแผลไม่แห้งแผลไม่แห้งล้างแผลประจำประจำเป็นปีก็ยังไม่แห้งล้างตลอดทุกวันทุกวันทุกวันมาใช้อินคาออยล์แบบหยดทั้งทานทั้งทา ตอนนี้แผลแห้งเลยครับนะแล้วใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับอยากจะบอกนะครับสำหรับเด็กนี่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับเด็กอยากจะบอกเลยว่าโอเมก้าอินคาออยล์นั้นสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นต้องรีบเติมให้คุณลูกคุณหลานของท่านทุกท่านเลยนะครับ มันเจริญมันจำเป็นต่ออะไรครับพัฒนาการทางสมองเด็กอย่างมากเลยนะครับเลี้ยงลูกหลานนะครับต้องให้ฉลาดด้วยโอเมก้าสามนะครับเมื่อก่อนถูกแซวกันว่าไอ้โง่ๆเนี่ยไปกินปลาเลยนะ <laughs> เพราะว่ากินปลาแล้วฉลาดเพราะอะไรครับปลามีโอเมก้าสามสูงเพราะปลาในทะเลน้ำลึกมีโอเมก้าสามสูงนะแต่ที่นี่ครับ โอเมก้าสามจากพืชมีอัตราส่วนสูงกว่ามีความเข้มข้นสูงกว่าปลาถึงสามเท่าเลยนะปลานี่เจอแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบ นะครับ ความเข้มข้นโอเมก้าสามสูงประมาณ ยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ แต่ โอเมก้าสามอินคาออยล์นะ มีโอเมก้าสามสูงถึง สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะยืนยันนะครับ สายตาดีนะครับ พัฒนาความคิดของเด็กได้ดีมากๆเลยนะครับ เบาหวานความดันดีเลยนะครับ ไขมันเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ กับ นะครับทุกท่านเลยนะ มาดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันนะ คนนี้หวานแหววมากเลยนะครับนะ มาดูวิธีการทานโอเมก้ากันแล้วกันเนาะ วิธีการทาน นะครับ แบบเม็ด แบบเม็ดก็เริ่มต้นที่อะไรครับ หนึ่งเม็ดเช้า เย็น หนึ่งเม็ดเช้าเย็นนะครับ เอาสัก หกถึงสิบ วันก่อนนะ หลังจากนั้นก็นะครับ ค่อยเพิ่มเป็นนะครับ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับ หนึ่งถึงสอง เม็ดเช้าเย็น แล้วก็เพิ่มเป็น สอง เม็ดเช้ากลางวันเย็นได้เมื่อทานแล้ว เพราะอาจจะมีการเขาเรียกว่าปรับสมดุลนะ อาจเช่นใครที่ปวดข้อปวดเข่าอาจจะดันสิ่งที่มันเป็นสารเคมีออกมาจากร่างกายทำให้เราปวดมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปวดมากขึ้นแสดงว่าอาการนี้เราจะดีขึ้นแล้วเนาะนะครับ ซึ่งคือสิ่งสำคัญ วิธีการทานแบบ หยดครับ แบบหยดก็จะมี dropper นะ มีการติดข้างขวดไว้นะครับ สามถึงสี่ หยดนะครับ ข้างขวดบอกอย่างนั้น แต่ผมแนะนำว่าเราทานแค่ หนึ่งถึงสอง หยดพอครับ เริ่มต้นที่เช้ากับเย็นนะครับ หนึ่งถึงห้า วันเนี่ย เช้ากับเย็นก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ดูอาการก่อน ถ้าดีขึ้นไม่มีปัญหาปรับสมดุลหรือการกระทุ้งพิษ เราก็ปรับเป็น สามถึงสี่ หยดได้นะครับ วันที่ หก ถึงวันที่ สิบ นะ ก็ปรับแล้วก็ปรับเป็น หนึ่ง เซน แล้วก็ปรับเป็น สอง เซนได้ตาม นะครับ ความจำเป็นของร่างกาย เวลาที่เราทานแล้ว เฮ้ย ดีขึ้น เฮ้ย ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเราก็ เออ เราก็ดู เราก็สามารถปรับขึ้นได้ บางคนกิน เพราะว่าเห็นว่าดีอยากจะให้หายรีบกินเยอะกินเยอะ เกิดอาการกระทุ้งพิษนะครับ การปรับสมดุลของร่างกายทำให้อาการปวด ดันมากขึ้น หรือใครที่อยู่ในสารเคมีมากๆ อาจจะมีตุ่มผดผื่นขึ้นนะครับ ตามผิวหนัง อันนี้เขากำลังขับออกมานะ อย่าท้ออย่าถอยนะ คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับ เนาะ นี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกกันเลยนะครับว่าการกิน ให้ถึงกินให้ถูกครับ เอาอยู่ทุกโรคครับ นี่ครับ อาจารย์เนิ่น รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รพีพันธ์แดงตะกีนี่คือหัวหน้านักวิจัยนะครับ เอาอินคาดาว เอ่อ เรียกว่าพืชดาวอินคาจากประเทศเปรูนะ สายพันธุ์เปรูมาปลูกที่ประเทศไทยที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ที่บ้านของท่าน แล้วก็มีโรงงานสกัดอยู่ที่บ้านของท่านเลยที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ข้อมูลดีๆนะครับ อยากจะให้ติดตามกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นไงครับ ประโยชน์จากโอเมก้าสามอินคาออยล์ช่วยนะครับ ช่วยดูแลสุขภาพหลายเรื่องเลยนะครับนะที่ปวดข้อปวดเข่าเบาหวานความดันอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าลองใช้แล้วคุณจะรู้ว่านะครับเขาดีจริงๆ เพราะเขาเป็นอาหารของเซลล์นะครับทำไมถึงบอกว่าเป็นอาหารของเซลล์เนาะเพราะว่าเขาดูแลเซลล์ที่เกิดมาใหม่เซลล์มีการเปลี่ยนถ่ายประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับแล้วก็จะมีการเสื่อมไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่พอเกิดขึ้นมาใหม่ได้รับโอเมก้าสามซึ่งเป็นอาหารเซลล์เขาจะแข็งแรงและจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงยืนยันได้ว่านะครับ โอเมก้าสามดีต่อสุขภาพทุกคนจริงๆครับสวัสดีครับ